บอกแม่ว่าข้อยเว้าได้
จมนะครับอ้าวมาแล้วนะครับผม
หน้าตาคือข้อยนี่
อะไรคำนี้เนี่ย
คือสิบ่มีไผต้องการดอก นอกจากตำรวจ
ครับก็ก็ระหว่างนี้นะครับก็ทำรถ ไปด้วยนะครับติดคิวนะครับ
อันนี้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 ไฟนะครับไฟ
ติดคิวก็ทำไปด้วย ไปนะครับ
นี่สว่างแล้วเห็นไหมขาวจั่ว อันนี้ก็
ครับ
เหมือนมันเหมือนคันเร่งมือเนาะใช่
มันมันเป็นคันเร่งอัตโนมัตินะครับผม
ก็คันเร่งมือนั่นแหละอัตโนมัติอ่ะ
เฮ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนโอ้รถกูเปื้อนหมดเลย
เพื่อน
ไม่มึงจับรถกูอ่ะเอ้าเนี่ย
เนี่ยก็อย่างนี้ไง
มึงจับรถกูไงเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงจากรถมึงคอยดูนะ
เออเดินเดินกลับเดินกลับ
กูไม่เดินกูกูมีซิ่งมาอยู่
เฮ้ยสิ่งเดี๋ยวกูเบียดตกทางเลย
อ๋อมึงก่อนมึงจะใส่หินพอไม่พอพอพอมึงรีบไป
ก็นี่
นี่ถ้าปิดกูเครียดนะ
แล้วก็ทำ เอ่อเกี่ยวกับ
ครับ
ไม่ได้ติดไอ้ตัวนี้มานาน
โอ้ครับเสียเวลามากเลยครับเนี่ยผม ก็
โอ้ยเหนื่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่
มา เดี๋ยวเราจะมา
นี่
ติดอันนี้นะครับ
ก็ ครับก็เจอกันใหม่นะครับ
กล่องกล่องเรานะครับ
กูสามหกศูนย์
สามหกศูนย์ของเฮียงพงนะครับผมเนี่ยครับอยู่สุรินทร์นะครับผมสวยๆแต่งแบบเลี่ยมๆนะครับเลี่ยมๆดีนะครับ
ครับครับก็ ครบแล้ว ได้คลิปหมดแล้ว เอาไป
โอ้ รถเปล่ายังไม่ได้ช่างเลย หมดอารมณ์
เนาะเสียเวลาจริงๆเหรอ
กูบอกแล้วอย่ามาอย่ามา
แม่
เป็นไง
คือกูผิด
กูบอกแล้วอย่ามา
ไอ้ตัดตัวหากูเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเปิดหลักฐานให้ดูนะ เดี๋ยวกูเปิดหลักฐานให้ดูนะ
เดี๋ยว กูบอกแล้วอย่ามาอย่ามาเนี่ยยังไงไงล่ะเอวอยากมา
เนี่ย
เป็นไหนล่ะ
นี่สุดท้ายสุดท้ายคุณก็โทษแต่ผมทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ผิดเนาะ เพื่อนกันเขาก็แบบนี้ครับเพื่อนกัน นั่นก็ทำผมแบบนี้แหละ
ติดประมาณตรงไหนวะอุ้ยกูไปกดอะไรวะ อู้ระดับอะไรนี่ระดับสี่ระดับสี่นี่ อ่ะเปิดเดินหอบสองระดับดีกว่าฮึดฮึดฮึดดีกว่าอ่ะ
ทำไมต้องเดินหอบ
อ๋อ ช่างวะ
ฮะ แล้วทำไมต้องเดินหอบ
ทำไมต้องรู้ล่ะ
อ้าว
แล้วทำไมต้องรู้
อ้าว
ทำไมต้องอยากรู้ล่ะ
เออเออกูไม่รู้ก็ได้ มึงรีบไปช่างให้มันเสร็จไป
ก็ ติดมองไหนดีวะ
ตรงไหนก็ได้ที่มันกดง่าย
นี่บอกเฮ้ย
อืมนะกูว่าเดี๋ยวมึงได้สายขาดหมดอ่ะจริงๆ
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าติดตรงนี้ดิ
เออลองมึงลองดูดิลองติดดูดิแล้วมึงก็ขับดูสักรอบสองรอบ
โอ้ มุ่นเอง เดี๋ยวจะให้พี่โย มาติดให้อีกเลย
นี่ไงเรื่องติดแค่นี้มึงยัง
นี่ ว้าตรงนี้ไม่คือว่ะ แล้วตรงนี้ก็อู้บังเลย
กระจกมึงอะบนกระจกเลยไปไหนน่ะ
นี่นะ
เออนั่นแหละ
คือนี่เว้ย
เอ้ามันคือไม่คือกูก็ไม่รู้ นั่นแหละกดง่าย
ก็รู้อยู่มันกดง่ายนะแต่สายนะลูกพี่
มึงก็ไม่ต้องมึงก็ลงมาอีกดีเลื่อนลงมาอีกเออ
เนี่ย
เออโง่ใช่ปะ
ไม่ใช่
มึงไม่น่าเกินไปไหนแม็กจริง
มันก็
เฮ้ยขึ้นแต่ช่างแล้วเว้ย
จะเกะกะครับ
ขึ้นแต่ช่างแล้ว
มันเกะกะดิ เกะกะเอ้ยเออเออ
เออ มึงอย่าจอดติดเขารถหนักเลยนะมึง
โม่ไม่ได้จอดติดเลย กล่องมันคือสีติดแต่บ่ติดนะครับผม ห่างกันตั้งเกือบประมาณเกือบสิบเมตรอ่ะ
นี่ไง
เอ้ยรถรถใหญ่แซง
ดู แซงมาแซงขึ้นเลย แซงขึ้นดิ มึงจะไปถือไว้ทำไมแม็ก
ไม่ก็คือ จะกดไง
อืมก็รอนานแล้วครับนี่เราต้องชั่งแล้วเราไปใส่อีกเนาะ เยอะมากครับเสียเวลามาก
ไม่ครับก็คือเสียเวลากับเสียแจมนะครับตั้งนานนะครับผมนะครับผมจอดรอนะครับจอดรอเสียแจมเป็น
ครับ ครับ
เป็นชั่วโมงอะครับเออ
ครับเสียเวลามากกับผมเลย
เสียเวลาครับผม
กับผมเนี่ยเขาเสียเวลามาก กับคนอื่นเนี่ยเขาไม่เคยเสียเวลาหรอก
นั่นเลยครับผม
จริง
นะครับ
ๆยิ่งแต่กับ
เสียเสียเวลา
เอ่อ เดี๋ยวสาวนุ่นนะเขาไปหาแต่สาวนุ่นเนี่ยผม เขาไม่ไม่ไม่เคยเสียเวลาเลยครับไปหาสาวนุ่น
ไม่ต้องพูด
ไอ้ที่ผมบอกว่าเอ้ยแม็กเอารถมารีวิวเน่โอ้หายเลยครับที่สาวนุ่นโทรไปเนี่ยโอ้ไปอย่างเดียวเลยครับนู่นไปถึงในไม่รู้หรอก อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
อันนี้คือว่า
คือ
มันเกะกะว่ะ
มันไม่เกะกะไอแม็กจริงๆรถเราครับรถเรา
มันมันรกไหมรกไหม
อย่างสวยนะครับเนี่ย
แต่แต่ อีสลามนะ
ผม ขอโทษครับ
เขาไม่เตะ
แต่ผมแต่แต่ผมไม่ดัง
เฮ้ยทำไมช่างเร็วแท้วันนี้ เฮ้ยรถใครมาวะอีซุ
ไม่ใช่แล้วเลย แต่เป็นสาวนุ่นก็ไม่ใช่อีกอะ <laughs> สาวนุ่นใหม่กว่านี้
เอาสัน รถลุยหรือเปล่า รถลุยทุ่งนานะครับผมเฮ้ยรถใคร
เอา
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
อ่าไม่ถูกยืนยันนะครับใบขับขี่ผมมีนะครับผมนี่
ใบขับขี่ไม่มีไงใบขับขี่ไม่มีไง
เดี๋ยวรูดให้ดู กุญแจอะไรวะเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยแจมมึงมันอะไรบีบแรงกูเล่นนี่
อะไรอีกอะ
รถกูเปื้อนแล้วเนี่ย
มึงโทษแต่กูไง
นะรถเปื้อนแล้วเพื่อน
จริงๆก็มึงโทษแต่กูไง
เออมึงล้างรถช่วยกูหน่อยดิวันนี้น่ะ
อืมไม่มีทาง
เฮ้ยล้างรถช่วยกูเพื่อน
ไม่มีทาง
ตอนเย็นน่ะเดี๋ยวกูไปส่ง
อืมอืมกูไม่เชื่อมึงหรอกเนี่ยมันแค่มึงโกหกกูมาเงี้ยกูก็ ไม่ไหวแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายสามแล้ว
มันไม่พอนี่หรอกแจมเอ้ย
ไม่พออะไรเอา กรุณาจอดรถ ชิดขอบ อะไรวะชิดขอบตาช่าง ด้านหน้านะจ๊ะ
เฮ้ยยังงี้เท่ไหมยังงี้เท่ไหม
เท่ๆสวยสวย ได้อยู่โอเคครับได้อยู่โอเคโอเค
ใครจะแซงผมไม่ได้แล้วครับช่วงนี้นะครับผม
ก็มึงอยู่บนตาช่างแล้วไงใครจะมาแซงมึง
ใครแซงผมคือผมเบียดหมดนะครับ
เดี๋ยวมึงก็ต้องไปนู่นอีกทีนี่ โอ้
โอ้ผู้สาวงามดิ
นายผู้สาว เอา
เดี๋ยว เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรล่ะ ตอนนี้เขากำลังตัดหนวดกุ้งอยู่นะครับ
ตัดตรงสายเนาะ ยีดปึ้ม
ตัดด้านสายแล้วทำไม ไปได้ค่ะ ไปได้ค่ะ
ก็สู่สภาพเดิมนะครับผมตอนนี้ก็รถหนักแล้วนะครับผม ยาวๆไปนะครับผม ไม่แม่นเกือบพุ่นแหละหาโมงพุ่นละวะกว่าจะได้ เมื่อยไหมครับ แต่ละวันก็ประมาณนี้นะครับ อุปสรรคมันก็มีนะครับมีกันทุกคนนะครับ บางคนมันก็บ่คือกันนะครับ บางคนก็อาจจะมีอุปสรรคน้อย อุปสรรคมากนะครับผมนะ ในแต่ละวันนะครับ เวลาเหนื่อยเวลาท้อแล้วก็ มองคนที่ เขาแย่กว่าเรานะครับผม อะไรอู้ ตัวนี้ลากลูกน้ำนะครับผม มีระบบลากลูกด้วยโอ้นะครับ อันนี้น่าจะอัตโนมัติหรือเปล่า โอ้ไม่น่าอาจจะอัตโนมัตินะครับผมนะครับยี่ห้ออะไรครับเนี่ยนะครับ ลำโพงยี่ห้ออะไรนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ไป ขึ้น
เอาเอาไปใส่นา
โอ้ยนี่
มึงใส่หินสามเป็ดใช่ไหมเป็ดเลยล่ะ
ก็ใส่ฝุ่นหยาบไม่ใช่สามแปด
เอาเหมือนสามเป็ดนะ
ฝุ่นหยาบยังวะ ลงโม่เข้าปิดนะครับ ปิดไม่มีกำหนดนะครับผม รถไม่คงรถไมคโครนี่ก็ เริ่มจอดกันแล้ว เริ่มจอดตั้งแต่วันนี้นะครับผม เพราะว่าเขาจีอันนั้นเด้จำ เขาขายหินน่ะ มันหนาฝนไงมันขายยากอยู่ น่าจะโอ้ ห้าโมงกว่าหกโมงนู่นแล้วมั้งครับกว่าจะได้ออกนะครับก็ ยังไงก็ขอฝากติดตามแม่คันเร่งจมด้วยนะครับผม นะครับ ใครที่ท้อใครที่เหนื่อยนะครับ เราไม่ต้องท้อนะครับ ทุกคนมีอุปสรรคทุกคนนะครับ อยู่ที่ว่าคนนั้นจะมีภูมิต้านทานน้อยหรือมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ เอา
อันนี้มึงก็ร้องไห้อ่ะจริงๆกลับมานะ
ไป ไปเลยย่างกลับก็ย่างไปเลย
มึงร้องไห้ทำไมอ่ะกูกูเดินกูเดินกลับอยู่แล้วไอ้แม็ก กูเดินกลับอยู่แล้ว
เออครับโอ้เสียแจมใจนะครับใจ
ไอ้เว้ย
ครับผมไล่เสียแจมลงจากรถแล้วครับผม เออนะครับเอ้ยเดินกลับจริงๆว่ะ เอ้ยดูก็ถามเอ้ย เออกลับว่าผมไปแล้วไปแล้วนะครับผมเออนะครับ ไปแล้วนะครับผมนะครับ อาการหนักเลยครับช่วงนี้ครับ ยาขาดยาขาดช่วงนี้นะครับเดินกลับดีกว่าชิลนะครับผม อาการหนักครับอาการหนัก ดีดหรือเปล่านะครับเอ้ย